สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ่อกับทีมงาน สายขาวสอกินเกี้ยงกันแล้วครับ มื้อนี้ งานงานงานแนวครับงานแนวมื้อนี้ มื้อนี้มางานแนวครับ
เกียงอีหลีครับตัวนี้เลือเกียง
ต่างคนต่างเงียน
อะไรมาเจ็บ
นี่ครับทีมงานครับ
อาจสิบ่
บ่
ครับ
ผม
เยี่ยม คุณเมีย
เดี๋ยวไว้พ่อในกูแต่ง
คุณเมย์ครับ
ข้าวน้อยๆ
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ยครับก้อยเนี่ย
เออแล้วก็จะไม่ผูกแขน
กินกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปได้ซ่อมในงานบัด
ครับผม
ยังความดันสิขึ้นนะ
ได้ทีหลังมันพาเขาไปทาง
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เสียอันนี้เสีย อันนี้เสียฟ้าง่วงเขาครับ ครับเจ
บัดนี้ ฉัน จะกวยพรให้ ประสิทธิ์ใจ สองทาน คือ ผู้กันแต่งงาน มาประสานส่วนรวม ฟังดี
ภาพในงานครับ
แต่งงานกันเมื่อนี้ให้ถึงที่มาใช้ อย่าได้มีแนวใดมาเบียดเบียนคน ได้อยากให้มีไผมาต่อ ให้สองเสือนั้นสุขยิ่ง กับทั้งใจและยิ่ง มีความสุข
อันนี้ในครัวครับในครัว มาตำครับ
สวัสดีครับ
อย่าได้
ปลาครับปลา ลั่นลั่นลับก้อย ชลบุรีชลบุรีฝากคุณนุ่นด้วยนะครับพี่น้องทั้งคุณ ลุงทำครับนี่
วันนี้ก็เป็นงานแต่งน้องนะครับเนาะ ครับแต่จังซี่แหละประเพณีของบ้านเฮา ครับ
อันนั้นเจ๊แดงครับฝากติดตาม TikTok มันเนี่ย ซื้อซื้อสักได้ก็
ชื่อซ่อง
TikTok แม่ TikTok แม่ เจ๊แดงไว้ก่อนนี่ครับนี่ไผ่ยังไงบ้านนี่ ไผ่ยังไงครับ ซื้อ ซื้อ TikTok ซื้อ
น้องบอกว่าก่อน
สอนเราก็สอนฝากติดตามเพื่อนด้วยนะครับ
อันผู้สิกินเขากินบ่เสียไปหมดเลย ยางยางพานวันนี้ยางพานยิบเอาก็มีทั้งไหน
สภาพในงานเพิ่น